สวัสดีค่ะทุกคน อรญาพาเพลินวันนี้นะคะ จะมาสอนนะคะการใส่เพลงนะคะใน iMovie นั่นเองนะคะ เข้าไปที่แอป iMovie เหมือนเดิม แล้วเราก็ไปเลือกวิดีโอมาหนึ่งวิดีโอนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเลือกมาสักหนึ่ง นะคะ ก็ create movie เลยนะคะะ กดไปข้างหน้า กดลูกศรไปข้างหน้า นะคะ คลิกไปตรงไทม์ไลน์ด้านล่าง เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนนะคะ ของคลิปวิดีโอนี้เพื่อที่ว่า เวลาใส่เพลงใส่อะไรแล้วเราจะได้ยินดีขึ้น ทีนี้การใส่เพลงใน iMovie นะคะ คลิกไปที่ไทม์ไลน์นะคะ จะเห็นปุ่มบวกอยู่ นะคะข้างบน เห็นไหมคะ ทีนี้มาตรงคำว่า audio นะคะ ใน iMovie เนี่ย ปัจจุบันนี้นะคะ มี soundtrack ให้เราเลือกเยอะมากนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ ตรงคำว่า soundtrack มีเพลงให้เราเลือกเยอะมากเลยอะมาดูเพลงแรกนะคะ คลิกเข้าไปเห็นไหมคะ ก็จะมีตัวอย่างให้เราฟังด้วยนะคะ หรือเราจะเอาเพลงนี้อ่ะเห็นไหมคะ คือเลื่อนดูได้เลยอ่ะ มีหลายเพลงมากนะคะ นี่เห็นไหมคะ หรือจะเอาเพลงนี้นะคะ เห็นไหมกำลังดาวน์โหลด สมมุติเลือกเพลงนี้อ่ะใส่เข้าไปกดบวกนะคะ เพลงก็จะมาอยู่ในคลิปวิดีโอเราละ เห็นไหมคะอืม เห็นไหมคะอ่ะ ปิดไปก่อนนะคะอืม นี่เพลงก็จะมาอยู่ในวิดีโอของเราเรียบร้อยแล้วอ่ะเราอยากจะปรับเสียงเพลงนะคะ ความดังก็ปรับได้ค่ะ คลิกไปตรงที่เพลง แล้วก็มี volume อยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ จะเห็นตัวเลขวิ่งอยู่ อ่ะเห็นไหมคะ นี่คือเบาๆอ่ะนี่นะคะ หรือนะคะใน iMovie เนี่ยนะคะ จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ เอฟเฟกต์ นี่ ไปตรงที่ Audio เหมือนเดิม อ่ะเห็นไหมคะ จะมีเห็นไหมคะ My Music My Music นี่ก็คือเพลงที่เรามีอยู่ใน list หรือว่าเราจะ import มาก็ได้ อย่างของออนเนี่ย ออนมี import มาไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ import มาจากออนใช้ Dropbox นะ อ่ะจะมีเพลงอยู่ในนี้ แต่ถ้าใครไม่มี import มานะคะ ก็เลือกเพลง soundtrack ที่อยู่ใน iMovie ของเขาเนี่ย มันก็เยอะอยู่นะ อ่ะ หรือจะเป็น sound effect คลิกเข้าไปเห็นไหมคะ sound effect เนี่ย เห็นไหมคลิกเข้าไปเลย เห็นไหมคะ หรือจะเป็น นี่ นี่ค่ะ เป็นที่ยูทูบเบอร์ชอบใช้กัน อ่ะเสียงน้ำนะคะ อยากใส่ sound effect นี่ค่ะ กดเลือกเข้าไปเลย เห็นไหมคะ อ่ะ เสร็จแล้วอยากจะกำหนดนะคะ ปิดตัวนี้ก่อน อยากจะกำหนดให้มันมีความสั้นลง ก็คลิกไปที่ Sound Effect นะคะ แล้วเห็นรูปกรรไกรไหม ตัด Split นะคะ แล้วส่วนหลังที่เราไม่ต้องการ delete delete ทิ้งไปเห็นไหมคะ คลิปเราก็จะมีในส่วนที่เราเห็นไหมคะ เออ เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ อ่ะ แล้วก็จะมีเพลงต่อ อีกอันนึงนะคะที่ออนอยากจะสอนก็คือนี่นะคะ เรานะคะสามารถนะคะเอาแค่ audio นะ เอาเพลงนะคะ ที่สมมุติเราไปอัดหน้าจอมานะคะ จาก จากที่ใดที่หนึ่งนะคะ แล้วเราอยากจะเอา เอาเฉพาะเพลงนะคะ สมมตินะคะ เดี๋ยวไปกดบวกไปตรงมีเดียเหมือนเดิมนะคะ ไปเลือกที่วิดีโอนะคะ มันก็จะมีนะคะ วิดีโอสมมุติว่าพี่ออนเลือกไปนะคะ อย่างวิดีโอเนี้ย อ่ะ วิดีโอเนี้ยของที่พี่ออนมีเนี่ย อ่ะ เรากดเข้าไป มันก็จะมีนะคะทั้งเสียงให้เรา แต่คราวเนี้ย ฟังก่อน ฟังก่อน อ่ะ เราจะเอาเพลงจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะไม่เอาวิดีโอเข้ามา แต่เราจะเอาเพลงจากคลิปวิดีโอนี้ กดเข้าไปเห็นเครื่องหมายจุดสามจุดไหม กดเข้าไป เห็นไหมคะ จะมีให้เราเลือกว่า audio only นี่ค่ะ เลือกเข้าไปตรง audio only เลยนะคะ อ่ะ แล้วเพลงที่อยู่ในคลิปที่เราต้องการนะคะ มันก็จะเข้ามาอยู่ในคลิปนี้ เห็นไหมคะ อ่า เห็นไหมคะ ง่ายไหม ตัด ตัดก็กด split ลบ อ่า นะคะ และนี่นะคะ ก็เป็นนะคะ อ่า การใส่เพลงนะคะ ใน iMovie นะคะ เดี๋ยวนะคะ คลิปหน้ามาดูกันนะคะว่าออนจะสอนนะคะ อะไรอีกนะคะ รอติดตามกันนะคะทุกคน ถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ออนด้วยนะ <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ